สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจในแวดวงการศึกษา รวมทั้งยังนำเสนอข้อมูล ข้อคิด และแรงบันดาลใจดีๆจากทั้งทางครู อาจารย์ รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษาของประเทศไทย ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นใดนั้น ติดตามรับชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเรียนให้ทราบถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การประเมิน วิทยาฐานะของสายผู้สอนนะครับซึ่งทางคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศนะครับได้มีมติอนุมัติเมื่อการประชุมครั้งที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้า มกราคม ในส่วนของรายละเอียดต่างๆก็ดังที่ได้เคยนำเสนอมาเป็นระยะนะครับว่าการประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะใหม่นี้ จะเป็นการประเมินในสองมิติด้วยกันนะครับก็คือเรียกว่าการประเมินการดำรงตำแหน่งนะครับในแต่ละปีนะครับซึ่งจะ มีระยะเวลาในในวงรอบของการประเมินอยู่ ทั้งหมดสี่ปีเรียกว่าการประเมิน พี เอ นะครับซึ่งในส่วนของการประเมิน พี เอ ในแต่ละปีนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับระบบการประเมินเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ในแต่ละปีที่เป็นการประเมิน พี เอ นั้นก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนของข้อตกลงในการพัฒนางาน นะครับซึ่งมี ส่วนที่สำคัญก็คือว่า ต้องปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือ ส่วนที่เป็นประเด็นท้าทายที่จะ ที่คุณครูนะครับจะพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะครับ ซึ่งในรายละเอียดแบบฟอร์มวิธีการประเมิน พี เอ ในแต่ละปีเนี่ยนะครับก็จะ มีรายละเอียดในคู่มือนะครับซึ่งก็จะแจ้งเวียนทุกท่านทราบในโอกาสต่อไปนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมขอนำเรียนว่าหลักเกณฑ์ใหม่ที่เราออกแบบมานี้จะเป็นการลดภาระงานให้คุณครูและให้คุณครูสามารถที่จะ เลื่อนวิทยาฐานะได้เร็วขึ้นเพราะว่า เราลด ระยะเวลาตามมาตรฐานตำแหน่งลงมาจาก ที่แต่ละช่วงวิทยาฐานะต้องใช้ระยะเวลา ห้า ปีนะครับเราลดลงมาเหลือ สี่ ปีนะครับแล้วก็สามารถที่จะลดลงมาได้เหลือ สาม ปี ในกรณีที่ เป็นกรณี ที่สามารถนำมาเลื่อนได้ สี่ กรณีนะครับซึ่งได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับในการ อธิบายเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่ายังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน แล้วก็อาจจะยังเป็นคำถามสำคัญสำหรับข้าราชการครูอยู่นะครับซึ่ง อยากจะใช้ เวลาตรงนี้นะครับในการอธิบายตรงนี้นิดนึงก็คือว่า เกณฑ์วิทยาฐานะใหม่ ที่ออกไปทั้งหมดนี้นะครับไม่มีใครได้รับผลกระทบในเรื่องของการเสียสิทธิ์ใดๆนะครับ ผมอยากอธิบายเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่คุณครูที่บรรจุใหม่มาเป็นครูผู้ช่วยแล้วก็ขณะนี้ดำรงตำแหน่งครูนะครับซึ่งยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มนี้ไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะครับที่มีการไป วิพากษ์วิจารณ์กันว่าจะได้รับผลกระทบอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับผมอธิบายง่ายเป็นสามกรณีอย่างนี้นะครับ กรณียกตัวอย่างถ้าคนที่บรรจุปีห้าแปดนะครับ ก็จะผ่านการประเมินครูผู้ช่วยนะครับเมื่อปีหกสิบนะฮะถ้าตามวสิบเจ็ดเดิมหรือตามวยี่สิบเอ็ดเดิมเนี่ย ถ้ากรณีที่จบปริญญาตรีต้องรอระยะเวลาถึงหกปีนะครับถึงจะยื่นขอวสิบเจ็ดได้นั่นก็หมายว่าท่านจะมีสิทธิ์ยื่นวสิบเจ็ดได้ตั้งแต่ปีหกหกเป็นต้นไป แต่ว่าเกณฑ์ใหม่เนี่ยนะครับเราลดระยะเวลาลงมาเหลือสี่ปีสำหรับปริญญาตรีนี่นะครับ ซึ่งแสดงว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอ ผลงานได้นะครับตั้งแต่ปีหกสี่หลังจากที่กสประกาศใช้หลักเกณฑ์ไปก็คือสามสิบ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตุลาคมปีหกสี่นะครับท่านก็มีสิทธิ์ยื่นได้เลยซึ่งท่านจะเร็วขึ้นนะครับสองปี และถ้าเป็น คนที่จบปริญญาโทนะครับ ท่านก็สามารถลดระยะเวลาลงได้ได้อีกหนึ่งปีนะครับก็คือใช้เวลาแค่สามปีในการขอเพราะฉะนั้นกลุ่มที่บรรจุปีห้าแปดไม่ได้รับผลกระทบครับแต่จะได้รับสิทธิ์ที่ดีขึ้นก็คือลดระยะเวลาได้เร็วขึ้นถึงสองปีนะครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่บรรจุในปีห้าเก้านะครับ บรรจุปีห้าเก้าท่านจะผ่านการประเมินครูผู้ช่วยปีหกหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยถ้าจะยื่นตามวสิบเจ็ดเดิม ท่านจะยื่นขอวสิบเจ็ดได้ก็คือในปีหกเจ็ดนะครับ ก็ก็คือนับไปอีกหกปี แต่ถ้าเป็นวใหม่นี่นะครับที่เรียกว่า พี เอ ระบบ พี เอ เนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ยื่นได้ในระดับถ้าท่านจบปริญญาตรีเนี่ยก็ใช้เวลาสี่ปีก็คือท่านยื่นได้ตั้งแต่ปีหกห้า แต่ท่านจบปริญญาโทท่านยื่นได้ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับก็คือหลังสามสิบ หลังสามสิบกันยายนปีหกสี่ที่ระบบเปิดนี่นะครับ มีผลบังคับใช้เนี่ยท่านก็ยื่นได้เลยนะครับ กรณีที่สามก็คือกรณีที่คุณครูบรรจุในปี หกสิบ นะครับแล้วก็จะผ่านการประเมินครูผู้ช่วยปี หกสิบสอง ถ้าเกณฑ์ใหม่นี้ในปี หกสิบห้า ถ้าท่านจบปริญญาโทท่านขอได้เลยครับเพราะนับไปอีกสามปี แต่ถ้าท่านจบ ปริญญาตรีปี หกสิบหก นะครับท่านก็ขอได้เลย แต่ถ้าท่านยังใช้สิทธิ์วเดิมเนี่ยนะครับก็คือถ้ายังจะอยากได้สิทธิ์ในวสิบเจ็ดเหมือนเดิมเนี่ยท่านจะไปยื่นอีกทีนู้นปีหกสิบแปดเลยครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยท่านจะมีระยะเวลาที่ยืดยาว ดังนั้นจึงเป็นที่มาของ หลักเกณฑ์ที่เราออกใหม่ว่าหลังจากวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปแล้วเนี่ยเราจะตัดตรงจุดนี้ก็คือเหลือระบบเดียวก็คือระบบ พี เอ แล้วจะไม่มีการยื่นวยี่สิบเอ็ดหรือวสิบเจ็ดอีกแล้วเพราะทุกคนไม่ได้เสียสิทธิ์ใดๆนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าเอาแล้วงานที่สะสมมานะครับที่ทำตามวสิบเจ็ดอยู่เดิมหรือวยี่สิบเอ็ดเดิมก็ต้องเสียไปก็ต้องมาเริ่มนับเวลาใหม่ ผมยืนยันว่าหนึ่งไม่เสียนะครับเวลาไม่เสียไปนับต่อเนื่องสองงานที่ท่านทำอยู่ไม่ต้องมาเริ่มทำ พี เอ ใหม่นะครับ ถ้าท่านทำงานตามวสิบเจ็ดไว้นะครับรวบรวมงานไว้ตามวสิบเจ็ดไว้ให้ทำให้ท่านนำผลงานด้านที่สามส่วนที่หนึ่งนะครับ มาทดแทนผล พี เอ นะครับในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านนี้แล้วก็มาบวกกับ พี เอ ที่ต้องทำต่อเนื่องหลังสามสิบกันยาปีหกสี่ นั่นหมายความว่าวสิบเจ็ดที่ท่านทำไว้ไม่ได้เสียไปเลยครับทำถึงตอนไหนก็นับต่อจากตรงนั้นได้นะครับ ประเด็นที่สองคือถ้าท่านวท่านทำงานตามวยี่สิบเอ็ดและอยากจะประเมินตามวยี่สิบเอ็ด ท่านก็สามารถนำผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามวยี่สิบเอ็ดที่เรียกว่าวถสองแบบฟอร์มวถสองนะครับมาแทนผล พี เอ แล้วก็มาบวกกับ พี เอ ที่ทำต่อเนื่องจนครบระยะเวลาจนถึง ตั้งแต่หลังสามสิบ กันยาปีหกสี่เป็นต้นไปเนี่ย เมื่อคำครบตามนี้แล้วท่านก็สามารถยื่นได้ดังนั้นจะเห็นว่าหนึ่งท่านไม่ได้เสียสิทธิ์เวลาแต่ได้สิทธิ์เพิ่มขึ้นที่เร็วขึ้นล่นเวลาได้เร็วขึ้น หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นอยู่กับที่ท่านจบปริญญาตรีหรือปริญญาโท ประเด็นที่สองก็ผลงานที่ท่านทำไว้วสิบเจ็ดหรือวยี่สิบเอ็ดเดิมก็ไม่ได้เสียไปเอามาชดเชยหรือมาทดแทน พี เอ ที่ไม่ได้ประเมินในปีนั้นๆได้เลยแล้วก็นับต่อเนื่องให้ในหลักเกณฑ์เราเขียนรายละเอียดไว้หมดแล้วครับเพราะฉะนั้นหนึ่งอย่าวิตกกังวลว่า สิ่งที่เราออกเกณฑ์ใหม่เนี่ยเราคิดไม่ครอบคลุมเรื่องนี้เราวิเคราะห์เรื่องนี้อย่างดีครับคุณครูได้สิทธิ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ลดระยะเวลาในการเข้าสู่ตำแหน่งที่ที่เร็วขึ้นหนึ่งปีหรือสองปีนะครับขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาที่ท่าน มีคุณวุฒิก็คือจบปริญญาหรือปริญญาโทนะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นเรื่องการเปลี่ยนผ่านนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญสำหรับกลุ่มที่คุณครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะนะครับ สำหรับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่มีวิทยาฐานะแล้วนะครับท่านยังใช้สิทธิ์วสิบเจ็ดได้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบกันยาปีหกห้านะครับซึ่งเราก็วิเคราะห์แล้วว่า ไม่มีใครที่ที่จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีวิทยาฐานะแล้วนะครับก็ท่านก็ใช้สิทธิ์วสิบเจ็ดของท่านได้จนถึงสามสิบกันยายนปีหกห้านะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่อยากจะนำเรียนในวันนี้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการประเมินตำแหน่งในรูปแบบใหม่นะครับเนื่องจากมันมีรายละเอียดค่อนข้างมากเนี่ยทางสำนักงานกกสเราจะจัดทำเป็นคู่มือทุกครบทุกอย่างนะครับทั้งวิธีการประเมินทั้งกระบวนการต่างๆรวมทั้งแนวทางต่างๆนะครับแล้วก็จะส่งเวียนไปนะครับซึ่งคุณครูสามารถทำความเข้าใจแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวมากพอสมควรเพราะเราพัฒนาหลักเกณฑ์นี้นะครับแล้วเรา ยืดระยะเวลาที่จะประกาศใช้นะครับเราจะประกาศใช้หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่นะครับและจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่จะเห็นว่ามีระยะอีกหนึ่งปีเกือบหนึ่งปีฮะที่จะเตรียมตัวและทำความเข้าใจเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งวิตกกังวลมากนะครับว่าเราจะได้รับผลกระทบอย่างที่ผมนำเรียนว่า คุณครูจะจะได้รับผลที่ดีจากหลักเกณฑ์ใหม่นี้แล้วก็จะเป็นการลดระยะเวลาลดภาระงานไม่ต้องมาเตรียมเอกสารมากมายนะครับซึ่งจะเป็นผลดีกับคุณครูในภาพรวมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราต้องการให้คุณครูมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาการเรียนการสอนของตัวเองในชั้นเรียนจริงๆมากกว่าที่จะมาทำงานทำผลงานทำกระดาษที่จะมาเสนอในการเลื่อนวิทยาฐานะนะครับก็ขอนำเรียน สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
เมื่อมารับ ตำแหน่งรักษาการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็อยากจะบอกความในใจเล็กน้อยว่าจะตั้งใจ ทำงานแล้วก็สานต่องานของกระทรวงเพื่อไม่ให้มีการสะดุดในการพัฒนา โครงการต่างๆของกระทรวงซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ ดำเนินการการ ให้นักเรียนได้มีพื้นฐานของการศึกษาในสี่ด้านตามพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบอยู่เป็นฐานอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคณะรัฐมนตรี เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินก็ได้แถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว เราจึงมีการปฏิบัติงานดำเนินการต่างๆตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายของการดำเนินตามนโยบายนี้ก็เพื่อที่จะพัฒนาสร้างศักยภาพคุณภาพของการศึกษาไทยให้ดียิ่งขึ้นให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น อันนั้นคือเป้าหมาย แล้วก็เพื่อให้นักเรียนให้คนไทยได้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเอ่อ มีการแต่งตั้ง ให้ รับหน้าที่รักษาการในครั้งนี้ก็เลยอยากจะ ใช้โอกาส ที่เป็นมงคลนี้จะแถลงเรื่องสำคัญสำคัญที่จะขับเคลื่อนกระทรวงต่อไป ประมาณสิบเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกที่ ทุกคนคงทราบแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ แปด มกราคมที่ท่านรัฐมนตรีได้ แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องบูรณาการจังหวัดที่จะทำให้โรงเรียนมีคุณภาพในชุมชนให้มีโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองแล้วก็ดูแลโรงเรียนสแตนด์อโลนอะไรต่างๆเหล่านั้นขณะนี้ก็เดินทาง ก็เดินหน้าไปค่อนข้างมากมีการรายงานเข้ามาเป็นระยะระยะ ดิฉันเองคิดว่าเรื่องนี้เราต้องสานต่อเพื่อให้คุณภาพการศึกษาเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็พยายามจะคุยกับท่านปลัดว่าถ้าเราจะมีงบประมาณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้าง ก็อยากจะให้ได้ขยับเล็กน้อยให้เห็นว่าเราเอาจริงแล้วก็เร่งรัดให้มันเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นอันนั้นก็เป็นเรื่องแรกที่คิดว่าเราควรจะให้ความสนใจแล้วก็อีกโครงการหนึ่งอีกบริบทหนึ่งที่ดีใจมากก็คือเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครม.อนุมัติโครงการที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์พลังสิบ แปลว่าอะไร แปลว่าเราจะขยายโอกาสให้คนทั้งประเทศทุกชั้นปีทุกระดับชั้นได้มีโอกาสเข้าถึงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม อย่างกว้างขวางและมากขึ้นแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียวจะมีการอบรมครู จาก สองร้อย โรงเรียนเป็นเบื้องต้นแล้วก็ให้ สิบ สองร้อย โรงเรียนนี้ขยายต่อไปเป็นพลังสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนตลอดโครงการที่ทุกคนในประเทศไทยจะมีความรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม สิบ ปีเราจะครอบคลุมทั้งทั้งหมดโดยใช้งบประมาณ เก้าพัน ล้านบาท อันนี้ก็เป็นโครงการที่จะต้อง เร่งรีบหรือผลักดันให้เป็นรูปธรรมให้มากที่สุดเพื่อให้เด็กไทย ได้มีความรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์ในยุคดิจิทัล ในยุคประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ในยุค ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพค่ะ เรื่องที่สาม ก็เป็นเรื่องที่ เราก็เริ่มมานานแล้ว แต่ว่า ขณะนี้เราน่าจะเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทรัชกาลที่สิบ ที่ทำให้ครูนักเรียนและบุคลากรการศึกษานี้มีจิตอาสา เรารู้อะไรดี เรามีอะไรดี เราก็ถ่ายทอดให้กับประชาชน ให้กับประชาชนทั่วไป ที่จะได้ทำสิ่งดีงาม โดยไม่หวังผลตอบแทนให้กับประเทศ แล้วแน่นอนที่สุดค่ะ ก็เราจะนำศาสตร์พระราชามาขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมที่ทุกคนจับต้องได้ อาจจะในหลักสูตรนอกหลักสูตร ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาจะได้ขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ ที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือยุคดิจิทัลนี้ เราต้องไม่ลืมเรื่องภาษา ภาษามนุษย์ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็ภาษาเครื่องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาและภาษา ต่างๆ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาต่างๆ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษและ coding จึงเป็นภาษาที่เราควรจะส่งเสริมให้คนไทยทั้งประเทศ ได้เรียนรู้เรื่องภาษา ขอเรื่องภาษาอังกฤษก่อนก็แล้วกัน ที่ทางกระทรวงได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสถานทูตแคนาดา ที่จะให้มีครู สามร้อย คนในเบื้องต้น มาสอนภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนไทย โดยได้โดยโดยที่ถ้าเดินทางได้ เราจะทำทันที เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ที่จริงขอ เอ่อโควต้าไว้หมื่นคน แต่ครั้งนี้ สามร้อย คนก่อน เราก็รีบทำให้เกิดเป็น รูปธรรมโดยเร็ว เมื่อพูดถึงภาษาอังกฤษแล้วก็อยากจะ กล่าวถึงภาษา coding อีกสักเล็กน้อย ซึ่งกระทรวงศึกษาได้ดำเนินการมาตลอดปีเศษนี้ จะต้องเรียกภาษาชาวบ้านว่าติดลมบนละค่ะ ทุกคนทุกชั้นปีทุก สาขาวิชาสามารถประยุกต์ใช้ coding กับทุกแปดสาระวิชา แล้วก็เราได้ฝึกเราได้อบรมครูทั้งประเทศนี้ประมาณ สองแสน คนแล้ว ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ แล้วขณะนี้ก็จะเพิ่ม Coding for Teacher Plus คนที่เคยผ่านโครงการแรกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้เป็นได้ เรียนรู้ coding มากขึ้น มีความสามารถมากขึ้นต่อไป เท่านั้นยังไม่พอ ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงศึกษา เรากำลังจะขยายการเรียนรู้ coding มันช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วเทคโนโลยีมันเข้ามามาก เพราะฉะนั้นทุกคนนอกเหนือจากนักเรียนครูแล้ว กระทรวงต่างๆ ก็จำเป็นที่จะต้องเรียน coding เราจึงมี คณะกรรมการ coding แห่งชาติ เพื่อจะให้กระทรวงอื่นๆ วิชาสาขาต่างๆ ได้เรียน coding โดยคณะกรรมการ coding แห่งชาติจะเป็นคนจัดหลักสูตรของคนตกงาน คนจะเปลี่ยนงาน คนอยากจะเพิ่มทักษะอะไรต่างๆ ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงนำเรื่อง coding ไปอยู่ใน คณะกรรมการปฏิรูปคณะที่ สิบสาม วัฒนธรรมกีฬาแรงงานและทรัพยากรมนุษย์ โดยให้ coding เป็นคณะอนุกรรมการเพื่อการปฏิรูปประเทศ เพื่อการปฏิรูปทรัพยากร ของประเทศ ขณะนี้ก็ดำเนินการไปแล้ว เราก็จะได้ผลักดันเรื่องนี้ต่อไปค่ะ ทีนี้ก็มาถึง เรื่องที่อาจจะเคย พูดกันไปบ้างแล้ว แต่ขณะนี้เป็นรูปธรรมแล้ว คือเรามีคลิปวิดีโอสั้นๆ สิบ เรื่อง เกี่ยวกับการอ่านเขียนเรียนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมไทย โดยใช้สื่อร่วมสมัย ก็จะทำให้มีการอบรมครู และวิธีการเรียนการสอนโดยใช้คลิปวิดีโอ สิบ เรื่องนี้ ทำให้การเรียนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่ดีงาม ไม่น่าเบื่อ แล้วก็น่าสนใจตื่นเต้นสามารถต่อยอดได้ เรากลับมาถึงเรื่องที่หนักสักนิดหนึ่ง ก็คือเรื่องอาชีวะ ของกระทรวง ศึกษาธิการ อาชีวะมี สี่ร้อย กว่าวิทยาลัย ทางกระทรวงก็ตั้งใจว่าจะใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมาเสริมให้การเรียนการสอนของอาชีวะ ให้มีความก้าวหน้าทันสมัยด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เพื่อจะเป็นหัวหอกให้กับประเทศในการนำพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตต่างๆต่อไปได้ ย้ำบางเรื่องเกี่ยวกับเกษตร เรื่องน้ำ การบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริ อันนี้ก็เป็นนโยบายที่แถลงไป ในสภา ข้อ สิบจุดสาม ค่ะ ก็จะทำเรื่องน้ำให้กับเกษตรกรได้มีน้ำใช้ตลอดปีและตลอดไปอย่างพอเพียง เพื่อยกระดับอาชีวะทั้งหมดให้สูงขึ้นโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะ ส่วน สุดท้ายหรือเกือบสุดท้าย ก็คือ เรื่องพรบ การศึกษา ซึ่งขณะนี้ก็ให้สภาการศึกษา ไปติดตามกำกับเพื่อให้พรบปฏิรูปการศึกษาที่ผ่านครม.ไปแล้ว จะได้ออกมาให้ทันภายในปีนี้ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดิฉันเองก็อยากเห็นการปฏิรูปการศึกษาพรบได้ออกมาใช้ซะโดยเร็ว รวมทั้งแผนปฏิรูปด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายของสุดท้ายเลยก็คือว่าในยุคโควิดเนี่ยครูทำงานหนัก เราก็ต้องเปลี่ยนออนไลน์ออฟไลน์ ต้องดูแลเด็กต้องสอนผสมผสานอะไรต่างๆนานา พร้อมพร้อมไปกับการดูแลสุขภาพของครูบาอาจารย์และนักเรียน จึงมีความตั้งใจไว้ว่าในช่วงโควิดที่ยังระบาดหนักในทั่วโลกและประเทศไทย นี้ จะขอเสนอให้รัฐบาลพิจารณาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการได้รับ การพิจารณาให้เป็น กลุ่มแรกๆในลำดับต้นๆที่ได้ฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะครูจะต้องอยู่คลุกคลีอยู่กับนักเรียนอยู่กับผู้ปกครองและชุมชนตลอดเวลา จึงฝาก พวกเราช่วยกันผลักดันสิ่งต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วประมาณ สิบ เรื่อง ที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปค่ะ
นางกนกวรรณ วิราวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือ กช ว่าที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบปรับอัตราเงินอุดหนุนรายหัวของนักเรียนพิการ ในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือ สช และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือ สอศ ที่เป็นโรงเรียนเอกชนประเภทอาชีวศึกษา ซึ่งแต่ละคนจะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาท เพิ่มเป็น สามหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม บาท ซึ่งขึ้นอยู่กับระดับการศึกษา ประเภทของการเรียน และหลักสูตรการเรียน ดังนั้นคิดเป็นเงินอุดหนุนเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบห้า ปัจจุบันนี้ สช มีนักเรียนพิการอยู่ในโรงเรียนการศึกษาพิเศษ และโรงเรียนสามัญทั่วไปจำนวน สี่พันสามร้อยห้าสิบเก้า คน ซึ่งหากมีการปรับปรุงเงินอุดหนุนรายหัวของนักเรียนพิการตามที่ข้อเสนอ จะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบ ล้านบาท ขณะในส่วนของโรงเรียนเอกชนประเภทอาชีวศึกษานั้น ข้อมูลปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนพิการระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ได้รับเงินอุดหนุน สามร้อยสี่สิบสอง คน ซึ่งหากมีการปรับเงินอุดหนุนรายหัวของนักเรียนพิการที่เข้าเสนอ จะต้องใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ตามการปรับเงินงบประมาณดังกล่าว จะเป็นงบประมาณที่สามารถบริหารจัดการกับวงเงินทั้งหมดในภาพรวมของกระทรวงศึกษาธิการได้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้จัดสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษตำแหน่งครูผู้ช่วย และการคัดเลือกพนักงานข้าราชการ ลูกจ้างประจำสอนศาสนาอิสลาม วิทยากรอิสลามศึกษา พนักงานจ้างเหมาบริการ หรือลูกจ้างชั่วคราว เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย ในเขตพัฒนาพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ โดยดร.สุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเปิดเผยว่าการสอบครั้งนี้เป็นการสอบครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ สังกัดสอศ และในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี ในการสอบครั้งนี้มีผู้มีสิทธิสอบทั้งสิ้น หกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน ใน หกสิบเอ็ด กลุ่มสาระวิชา ซึ่งมีผู้เข้าสอบทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยห้า คน คิดเป็นผู้เข้าสอบร้อยละ เก้าสิบจุดแปดเก้า ไม่มาสอบ หกร้อยสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง โดยเลขาธิการได้กล่าวต่อไปว่า ในการสอบภาคเช้าเป็นการสอบภาคก วัดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประพฤติและวิชาชีพครู ในส่วนภาคบ่ายเป็นการสอบภาคขอ วัดความรู้เฉพาะตำแหน่ง โดยในการสอบมีการตรวจอย่างเข้มงวด ทั้งการแต่งกาย และสิ่งที่ต้องมาเตรียมในการสอบ และสิ่งที่ห้ามนำเข้าห้องสอบ ตลอดจนปฏิบัติตามแนวทางการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข เช่น การทำความสะอาด มีการจัดโต๊ะเก้าอี้เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร มีการวัดอุณหภูมิของผู้เข้าสอบ และกำหนดให้ผู้เข้าสอบและผู้ที่เกี่ยวข้อง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา นายอัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.กำหนดปฏิทินรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้ และสอบคัดเลือกวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ และประกาศผลวันที่ ห้า พฤษภาคม และมอบตัววันที่ แปด พฤษภาคม ส่วนระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ รับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายน สอบคัดเลือกวันที่ สอง พฤษภาคม และประกาศผลวันที่ หก พฤษภาคม และมอบตัววันที่ เก้า พฤษภาคม ซึ่งในการสอบปีนี้จะไม่มีการนำผลคะแนนทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต มาเป็นสัดส่วนการรับสมัครนักเรียน นอกจากนี้ยังได้กำชับไปยังผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่ง รวมถึงผู้บริหารโรงเรียน จะต้องยึดหลักแนวทางการปฏิบัติเรื่องการรับนักเรียน ตามที่สพท.ได้แจ้งอย่างเคร่งครัด และข้อปฏิบัติการรับนักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ด้วย ซึ่งวิธีการรับนักเรียนในอดีตจะยึดแนวทางจากส่วนกลาง แต่ขณะนี้ส่วนกลางจะทำหน้าที่ควบคุมและกำกับเท่านั้น แต่หน้าที่การบริหารการจัดการขึ้นอยู่กับคณะกรรมการการรับนักเรียนระดับพื้นที่ ดังนั้น เรื่องการรับนักเรียนจึงเป็นที่สนใจของสังคมและผู้ปกครองทุกปี จึงอยากให้โรงเรียนทุกแห่ง โดยเฉพาะโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูง ให้ดำเนินการการรับนักเรียน ให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรม รวมไปถึงการตรวจสอบได้
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ